แม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กตาลีกา
ดินแดน ลึกลับ yoyoland
ที่ไหนอ่ะอ้าวที่ไหนอ่ะ มึงวางว่ะ เหมือนกับสมัยก่อนเลยนะพ่อมันสมัยมาก สมัยก่อนมากมาก
ฉลามอยู่ไหนขึ้นไปหาฉลามแล้วฉลามหายไปไหนแล้วครับ ตอนนี้ฉลามได้หายตัวไป ในดินแดนเขาวงกต ฉลามอยู่ไหนอ่ะ พี่วานเห็นฉลามไหม ไหนพอหาฉลามไม่เจอนู่นฉลามอยู่นู่น ฉลาม ฉลาม อยู่นี่ เร็วเร็วเร็วฉลามอยู่นี่ เจอฉลามหรือยัง เออฉลามอยู่นี่เองฉลามไม่รอพ่อเลย
เดียว
พ่อหาฉลามไม่เจอ โอ้ฉลามไม่รอพ่อเลยนี่มันเขาวงกตนะเดี๋ยวเราหากันไม่เจอนะ
オッケー。
เฮ้ยจะตกหรือเปล่า
Oh my god.
พี่หายไปไหนแล้วเอ้า เมื่อกี้ตามหาฉลามนี่เราต้องมาตามหาพี่วานแล้วนะพี่วานหายไปแล้ว เขาวงกต เราจะหาทางออกได้หรือเปล่า
ถ้าเราลงไปเราไปตรงตะขาบเลย
โอ้
เนี่ยทางไปตรงออก เราเข้าไปในตะขาบแล้ว
เราลงมาในปราสาทแล้วเหรอ
ใช่
ลงไปแล้วลงไปแล้ว อ๋อทางออกอยู่นี่เหรอ แต่ยังมีเขาวงกตอีกนะ เข้าทางนี้หรือเปล่าหลาม ไหนพาเพื่อนๆไปดูดิ ไหนล่ะทางออกอยู่ไหน เดี๋ยวนี่เรากลับมาที่เดิมนี่นะ อ้าว อยากจะออกจากตรงนี้แล้วพี่หายไปไหนแล้ว หนึ่งสองสาม
โอเค
เยี่ยมมาก
ไม่ค่ะ
พี่หายไปไหนแล้วอ่ะ เอาพี่วานอยู่นู่น พี่วานอยู่ข้างบน ฉลามอยู่ไหนครับ
มีประกาศด้วย แม่ครับข้างในประกาศ ว้าว
หาทางออกเจอหรือเปล่า ฉลามอยู่ไหน
Audio Jungle.
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กตาดีกา